คาราเบลนมสดกูล่ะ เฮ้ยมึงตายมึง ฉันทำไม่น่าตายเลย ฉันต้องหาได้ทำยังไง ตอนทุกวันเลย ให้มันตายง่ายไปปะวะ
ไป นี่มันที่ไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่า นี่เราตายแล้วอ่ะ
เสียงดังอะไรน่ารำคาญ
มึงเป็นใครเนี่ย
ฉันก็เพื่อนแกไง
บ๊อบเหรอ
เออสิ
เฮ้ยมันก็ตายแล้วเหรอเนี่ย
ฉันก็ตายตามแกมาไง
นั่ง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  เฮ้ย ทำไมมันตายง่ายขนาดนี้วะ
ฉันโดนข่มขืนตาย
ถามจริงเป็นไรตาย
โดนข่มขืนตายแกดูหน้าฉันสิ แล้วก็เป็นอะไรตาย
ฉันโดนรถชนตาย
ทำไมคนส่วนใหญ่สมัยนี้ขับรถเร็วกันจังนะ
ไม่รู้ เด็กมอกรุงเทพขับรถชนฉันตาย เรียนก็ยังเรียนไม่จบเอฟก็ยังไม่ได้แก้หนี้กยศก็ยังไม่ได้คืนฉันยังไม่อยากตายพี่ฉันคนละเรื่องแล้ว
ไม่ใช่มั้ง
แกคิดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ไหม
เราต้องกลับไปเอาคืนอัน
ปัญหามันเกิดเยอะแยะนะครับรถขับรถซิ่งมั่งรถจอดในลานจอดจอดไม่เป็นระเบียบขับรถย้อนสอนซ้อนสองซ้อนสามย้อนสอนส่วนมากนะครับปัญหาเยอะเข็นทุกวันเข็นวันละร้อยกว่าคันยังไม่หมดเลย
แบบว่ามันหนวกหูอะไรอย่างงี้แบบขับรถซิ่งแบบ กินข้าวอยู่เสียงก็ดังอะไรอย่างงี้
อันตราย
เออ บางทีรปภเขาก็ไม่อยู่มาเข็นเอง
แล้วพี่คิดว่าแบบ ควรจะรณรงค์ให้นักศึกษาสวมหมวกกันน็อกกันดีไหมคะ
สวมก็ควรจะสวมนะ
จะได้เป็นปลอดภัย
ตอนนี้ เราอยู่กันที่หอสมุดสุระโอสถานุเคราะห์ เรามาหลอกหลอนคุณ ชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อกุลมาศค่ะ หนุ่มจีนกุลมาศนะคะ
เคยขับรถเร็วหรือเปล่า
ส่วนตัวแล้วไม่เคยขับรถนะคะ เคยนั่งแต่รถเพื่อนค่ะ ก็อย่างว่านะคะในมอเราค่ะมีนักศึกษาที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะมันเยอะก็แบบก็อาจจะมีบางส่วนที่ขับรถเร็วเกินไปนะคะ ก็อย่างฉันอาจจะพบเจอบ่อยพวกหนุ่มๆที่แต่งรถซิ่งแล้วขับรถเร็วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอันตรายอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าในมอเรานั้นมีนักศึกษาที่ข้ามถนนไปมาก็เยอะ อาจจะเป็นอันตรายได้ อาจจะไปเฉี่ยวไปชนเขาก็ได้นะคะ ก็อยากจะฝากตรงนี้ไว้ว่าขับรถมากันก็อย่าขับเร็วเกินไปนะคะ เพื่อความปลอดภัยและที่สำคัญต้องรู้จักมารยาทในการขับขี่รถยนต์ด้วยนะคะสำหรับนี้
เออ
กุลมาศขอไปก่อนนะคะ
คือถาม ถามข้อเดียว แต่ตอบเยอะก็ ผีขอบคุณมาก
ค่ะ
จงจำไว้ให้ดี ต่อจากนี้ พวกเจ้าต้องมีวินัยในการขับขี่ ไม่ว่ารถยนต์ จักรยานยนต์ หรือแม้แต่จักรยาน ห้ามซ้อนสาม ต้องสวมหมวกกันน็อก ห้ามจอดรถในที่ที่ห้ามจอด ขับรถด้วยความระมัดระวัง มิเช่นนั้นข้าสองตน จะตามไปยันบ้านของพวกเจ้า เฮ้ย
ใช่ใช่ไหม
คุณฝันใช่ไหม
ใช่ใช่ไหม
โอ้ยโล่งก็ยังชั่ว
อย่าขับรถเร็วอีกนะ
กลัวเหมือนกัน